สารีบุตร สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีถ้อยคำมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์มีได้เพราะการท่องเที่ยวในสังสารวัฏ สารีบุตร ก็สังสารวัฏที่เราไม่เคยท่องเที่ยวมาแล้วแต่หลัง ตลอดการยืดยาวนานนั้น หาได้ไม่ง่ายเลย เว้นเสียแต่ในหมู่เทพชั้นสุทธาวาส สารีบุตร ถ้าเราท่องเที่ยวไปในหมู่เทพเหล่าสุทธาวาส ก็จะไม่พึงมาสู่โลกนี้ได้เลย สารีบุตร สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีถ้อยคำมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์มีเพราะการอุบัติ สารีบุตร ก็การบังเกิดที่เราไม่เคยบังเกิดมาแล้วแต่หลัง ตลอดการยืดยาวนานนั้น หาได้ไม่ง่ายเลย เว้นเสียแต่การบังเกิดในหมู่เทพชั้นสุทธาวาส สารีบุตร ถ้าเราบังเกิดในหมู่เทพชั้นสุทธาวาส ก็จะไม่พึงมาสู่โลกนี้ได้เลย สารีบุตร สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีถ้อยคำมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์มีได้เพราะภพเป็นที่อยู่อาศัย สารีบุตร ก็ภพที่เราไม่เคยอยู่อาศัยมาแล้วแต่หลัง ตลอดการยืดยาวนานนั้น หาได้ไม่ง่ายเลย เว้นเสียแต่การอยู่อาศัยในหมู่เทพชั้นสุทธาวาส สารีบุตร ถ้าเราอยู่อาศัยในหมู่เทพชั้นสุทธาวาส ก็จะไม่พึงมาสู่โลกนี้ได้เลย ย่อมปรินิพพานในภพนั้น